รีบหาด่วนรับซื้อแบงค์100 บาทด้านหลังพ่อหลวงโบกมือแบบนี้จ่ายสดทันที 57,000 บาทใครมีแบงค์100 บาทรุ่นนี้ต้องดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9เพื่อนๆพี่ๆฟังน้องให้ดีนะครับเป็นธนบัตรที่เพื่อนๆพี่ๆมีอยู่เกือบทุกบ้านครับเป็นธนบัตรที่เป็นธนบัตร100 บาทที่เพื่อนๆพี่ๆใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับแต่จะมีบางใบที่มันขายได้ราคาแพงฟังน้องให้ดีนะจะมีบางใบ ที่มันขายได้ราคาแพงใครที่อยู่ในไลน์นี้ มีธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ครับพี่จ๋าแล้วอยากจะขายพี่ๆรบกวนครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของท่านมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมา มีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆ พี่ๆส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋าฟังน้องนะครับนี่คือธนบัตร100 บาทครับ นี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9ที่ระลึก ธนบัตรใบนี้ครับนำพาเจ้าของฟังให้ดีนะนำพาเจ้าของมารับเงินมากถึง 57,000 บาท พาเจ้าของมารับเงินมากถึง 57,000 บาทจากการอะไรพี่รู้ป่ะ จากการสังเกต ธนบัตรที่มีด้านหลังแบบนี้ จากการสังเกตรูปธนบัตรที่มีด้านหลังแบบนี้ครับใครมีแบงค์100 บาทแบบนี้ มีแล้วอยากจะขายเพื่อนๆพี่ๆลอง add ไลน์ ID ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพ็ชร์ วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับ สาขาสี่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอครับอ่ะสวัสดีครับพี่มิตรครับสวัสดีพี่มิตร FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่บ๊วยสถาพรครับสวัสดีพี่ ตินภพครับหนุ่มสตอแดนใต้ครับสวัสดีพี่ชัชชาครับขอบคุณครับพี่มิตรครับ สวัสดีพี่เอ๋จ้าสวัสดีพี่วินสวัสดีพี่สมหวังครับสวัสดีพี่นิตยาสวัสดีพี่พวงยุพาครับสวัสดีพี่ ยอยุพดีครับแชร์แล้วครับพี่ตินภพขอบพระคุณครับสวัสดีพี่สุภาภัยครับสวัสดีพี่สุรีครับสวัสดีพี่ใยพรครับสวัสดีพี่สุดารัตน์ครับสวัสดีพี่ใหม่ฮะสวัสดีพี่สุรชัยครับอ่ะพี่จ๋ามีคนก็ถามแบบนี้เดี๋ยวผมตอบขอตอบคุณนี้ก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนะขอตอบคุณหนึ่งพิศนาใช่ป่ะ คุณหนึ่งพิศนาครับทักไปสอบถามไม่เห็นตอบสักครั้งเลยอ่ะพี่ตอบครับใครที่ดูอยู่แล้วใครที่เคยส่งไลน์มาแล้วผมตอบแต่ตอบช้าบอกก่อนนะแล้วถ้าเกิดท่านใดที่ผมเปิดอ่านแล้ว ไม่ได้ตอบกลับแสดงว่าของท่านที่ท่านส่งมาหาผมเนี่ยยังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับหากคุณส่งรูปมา ทางไลน์ฟังให้ดีนะคุณหนึ่งนะครับคุณหนึ่งใช่ไหม คุณหนึ่งหากคุณส่งรูปมาทางไลน์คุณรอได้เลยครับหากผมเปิดดูแล้วผมไม่ได้ตอบกลับคุณแสดงว่าของคุณยังไม่มีราคาไลน์วันหนึ่งตอนเนี้ยเข้าหาผมเนี่ยวันละ5 ถึง 6 หมื่นฟังให้ดีนะครับไลน์เข้าวันหนึ่ง5 ถึง 6 หมื่นตอบกลับประมาณวันละ30,000ไม่ตอบกลับประมาณวันละ2 ถึง 3 หมื่นข้อความมันเยอะมากมันตอบไม่ทันนะ มันตอบไม่ทันจริงๆเอาเป็นว่าพี่จ๋า ใครที่เชื่อใจน้อง ว่าที่ไอ้แบงค์มันมารับซื้อเนี่ยที่ไอ้แบงค์มันมาไลฟ์สดทุกๆเช้าเนี่ย มันรับซื้อจริงมันไม่โกหกหลอกลวงกราบงามๆครับ ใครคิดว่าเชื่อใจผมได้พิมพ์เชื่อใจแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อย ใครที่คิดว่าไอ้แบงค์เนี่ยมันเชื่อใจได้ไว้ใจได้มันไม่โกหกมันไม่หลอกลวงมันมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งใครเชื่อใจพิมพ์เชื่อใจแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีทุกท่านครับอ่ะพี่จ๋าอธิบายไปแล้วนะอธิบายไปแล้วนะใครที่มีธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ หยิบขึ้นมาดูแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันได้เลย100 บาทแบบนี้ครับมันเป็นธนบัตรแบบที่พิเศษอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆไปครับ มันเป็นธนบัตรแบบที่พิเศษสวัสดีพี่ไพยนต์ครับ FC จากสระบุรีครับ สวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีพี่สุทันครับสวัสดีพี่7กรกฎาคมครับสวัสดีพี่วิทยากรครับสวัสดีพี่สุภาดาครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะฟังให้ดีนะ 1,200 ท่านนะขณะนี้ ขอบพระคุณครับพี่นิดเชื่อใจครับพี่ธัญรัตน์เชื่อใจครับพี่พิมพ์เชื่อใจครับ พี่อุไรวันเขาบอกว่าเขาตอบจริงเคยส่งไปบ่อยแต่ของเรายังไม่มีราคาขอบพระคุณพี่อุไรวันครับ ขอบพระคุณพี่อุไรวันครับเห็นไหมพี่เห็นไหมผมบอกแล้วตอบกลับแต่บางท่านเนี่ยมันอาจจะมีหลุดหลงหลุดเล็ดลอดไปบ้างแล้วกันนะหลุดเล็ดลอดไปบ้างนี่คือธนบัตร100 บาทครับหยิบธนบัตร100 บาทขึ้นมาดู แล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน100 บาทใบนี้นำพาเจ้าของมารับเงินมากถึง57,000 บาท ใครมี ธนบัตรรุ่นนี้ รบกวนพี่ๆหยิบขึ้นมาดูครับ ใครมีเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่จ๋า ใครมีแบงค์100 บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านบ้าง ใครมีแบงค์100 บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านบ้างใครมีรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ผมอยากรู้ ใครมีแบงค์100 บาท แบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมา ผมอยากรู้ครับว่าไอเนี่ยไอแบงค์แบบเนี้ย มันมีเยอะหรือเปล่าใครมีพิมพ์มีมานะอ่ะก่อนอื่นครับให้ดูนี่ครับอย่าลืมนะอันเนี้ยต้องการอีก300เหรียญ ต้องการอีก300เหรียญนี่คือเหรียญ10 บาท พระราชพิธี กาญจนาภิเษกปี2539อ่ะขอบคุณพี่ชลิยาครับเชื่อใจเคยได้เงินจากร้านจริงค่ะขอบพระคุณครับดูครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาท พระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539ครับเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนหลายหลายล้านเหรียญ เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนหลายหลายล้านเหรียญแต่ เพื่อนเพื่อนพี่ๆหลายๆท่านของน้องไม่เคยสังเกตครับอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆจ๋าเดี๋ยวขอฝ่ายหนึ่งเรื่องท่านใดครับ อยากจะได้เสื้อมานะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ร่วมติดตามกลุ่มนี้นะครับใครอยากจะได้เสื้อฉลอง2,500,000 subscribe พี่ฉลอง2,500,000 subscribe เสื้อเป็นแบบนี้นะครับเป็น Limited Edition เสื้อเป็น Limited Edition ใครอยากได้เสื้อ แจกเฉพาะ FC เท่านั้นนะไม่มีขายนะครับคุณไปที่ปักหมุดตรงนี้ คุณไปที่ปักหมุดตรงนี้ครับแล้วคุณจะมาพบกับบ้านหลังนี้ฮะแบงค์เข็มเพชร วัตถุโบราณตัวจริง 100% นะหลายท่านบอกเฮ้ยทำไมคุณแบงค์ไม่ทำแจกทุกคนพี่ทำแจกทุกคน มันเยอะมากทำแจกทุกคนมันเป็นเงินเยอะมากเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านใครที่ อยากจะรู้ใครที่มีแบงค์100 บาทหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตามนะครับอย่าลืมนะไปกดตามลิงก์นะครับไปกดตามลิงก์นะมาเรามาดูนี่ครับนี่คือเหรียญ10ครับ นี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539ทุกคนครับฟังน้องให้ดีนะหยิบเหรียญ10ของท่านขึ้นมาครับทุกคนรู้ไหม เหรียญ10เหรียญเนี้ย มูลค่าอันละ 3,000 นะ ทุกคนเชื่อใจเชื่อไหมครับ เหรียญ10เหรียญนี้มูลค่าอันละ 3,000 นะ เพื่อนๆพี่ๆลองดูครับ10 บาทและพี่อุไรวันบอกอยากได้เสื้อติดตามในกลุ่มได้เลยครับติดตามในกลุ่มที่ปักหมุดนะที่ปักหมุดไว้ให้นะครับดูครับนี่คือเหรียญ10 บาท พระราชพิธี กาญจนาภิเษกปีพ.ศ.
2539เป็นเหรียญที่ทุกคนมีครับ พี่เชื่อผมไหมล่ะ เป็นเหรียญที่ทุกคนมีหน้าจอไม่มีปักหมุดพี่ไปดูที่ปักหมุดที่คอมเมนต์นะครับไปดูที่ปักหมุดที่คอมเมนต์นะเพื่อนๆพี่ๆดูนะกดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับฝากติดตามกลุ่มผมด้วยตัวจริงโพสเองนะครับดูนะตอนนี้กลุ่มจริงจะไม่มีโพสต์ขายน้ำมันกลุ่มจริงจะไม่มีโพสต์ขายอะไรทั้งสิ้นจะมีแต่ข้อมูลของคนชื่อแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC เท่านั้น ใครอยากจะติดตามไปติดตามไปครับมาพี่จ๋าดูนี่ครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539หลายหลายท่าน มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับหยิบเหรียญ10ของท่านขึ้นมาครับทุกคนรู้ไหม10 บาทเหรียญนี้ขายได้อนละ 3,000 นะ ขอบพระคุณครับใครไลค์รัวๆขอให้เฮงๆรวยๆฮะทุกคนรู้ไหมครับ10 บาทเหรียญนี้ขายได้เหรียญละ 3,000 บาทครับ ดูยังไงฮะ ดูยังไงครับหยิบเหรียญ10ของท่านขึ้นมาครับจุดแรกดูตรงนี้ฮะ ฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีดูนะครับกาญจนาภิเษก9 มิถุนายนปีพ.ศ. 2539 สวัสดี FC ทั้ง 1,700 ท่านครับ คนละแชร์ด่วนๆเดี๋ยววันนี้มีทีเด็ดมาบอกคนละแชร์ด่วนๆใครแชร์แล้ว พิมพ์แชร์แล้วบอกผมด้วย ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วบอกผมด้วยจุดสังเกตจุดที่1ดูให้เป็นปีพ.ศ. 2539 ครับหยิบเหรียญ10 บาทของท่านขึ้นมาครับแล้วจับแบบนี้ครับ ดูนะหยิบเหรียญ10 บาทของท่านขึ้นมา เสียงยังมีอยู่ครับเสียงยังมีอยู่นะครับหยิบเหรียญ10 บาทของท่านขึ้นมาแล้วจับแบบนี้ครับ แล้วหมุนแบบนี้ ดูนะครับ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษก เหรียญละ 3,000 บาท เห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนะขอบคุณทุกท่านที่แชร์ครับใครแชร์ขอให้รวยครับ หยิบเหรียญ10ของท่านขึ้นมาแล้วจับแบบนี้ครับแล้วหมุนแบบนี้ฮะ ดูครับ ดูครับ10 บาทแบบนี้หากคุณมีคุณนำมาขายเราได้เหรียญละ 3,000 คุณครับ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้นะ ที่ผมต้องพูดย้ำคำนี้บ่อยๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่เดี๋ยวจะมีหลายๆท่านทึกทักเอาเองเฮ้ยแบงค์ เฮ้ยแบงค์แบบเนี้ยพี่ก็มีกูก็มีฉันก็มี แต่ทำไมยูถึงไม่รับซื้อ ทำไมคุณถึงไม่รับซื้อ เพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ป่ะทำไมผมถึงไม่รับซื้อของของบางคน เพราะว่าเขาไม่ได้สังเกตตามแบบที่ผมบอกคุณดูให้ดีนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกหากเป็นเหรียญที่มีราคาแล้วขายได้ จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ย้ำจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นไม่ใช่ว่าทึกทักเอาเอง ดูให้ดีครับ10 บาทหยิบขึ้นมาแล้วจับแบบนี้แล้วหมุนแบบนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรกลับ ย้ำ แบบพระเศียรกลับ จับแบบนี้แล้วหมุนนะเห็นไหมครับ หากของคุณหมุนแล้วหยิบขึ้นมาแล้วเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ ผมรับซื้อสภาพสวยๆเหรียญละ 3,000 บาท ผมรับซื้อสภาพสวยๆเหรียญละ 3,000 บาท ย้ำใครรู้แล้วฟังให้ดีนะครับเหรียญ10กาญจนา ผมรับซื้อเหรียญละเท่าไหร่พี่ๆพิมพ์บอกผมหน่อย 1,700 ท่านณขณะนี้ สวัสดีพี่อ้อยคลองหลวงครับสวัสดีทุกท่านนะ ดูนะครับ 1,700 ท่านณขณะนี้ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อย10 บาทกาญจนาเหรียญนี้ หากเป็นพระเศียรกลับผมรับซื้อเท่าไหร่ครับ พิมพ์บอกหน่อย ช่วยกันหน่อยช่วยกันทำกิจกรรมหน่อยพิมพ์บอกหน่อยรับซื้อเท่าไหร่พิมพ์บอกหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านใดนะครับมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้อยู่ที่บ้าน มีเหรียญต่างประเทศแบบนี้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเหรียญดอลลาร์ $1 หรือว่าเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่แบบนี้ ผมรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ 4,000 บาท บางบ้านมีทีละเป็นร้อยบางบ้านมีทีละเป็นพันบางบ้านมี2เหรียญนะ อันละ 4,000 ถึงอันละ 300,000 บาท คือราคาต่อ1เหรียญ คือราคาต่อ1เหรียญใครมีเหรียญ $1 ใครมีเหรียญจีนแบบนี้ติดต่อผมมาครับ 4,000 ถึงอันละ 300,000 ครับขอบพระคุณครับเหรียญ10กาญจนาภิเษกเหรียญนี้ ผมรับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทขอบพระคุณพี่เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ10 บาทรับซื้อ 3,000 ครับ มา1เหรียญแลกเงินสดได้ทันทีขอบพระคุณครับรายการต่อไปครับพี่ๆดูนี่ฮะเรามาดูแบงค์ร้อยกันครับ นี่คืออะไรเอ่ยท่านแนนนี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 9ด้านหลังเป็นรูปโบกพระหัตถ์ ทุกคนฟังผมไม่ดีครับหลายหลายท่านมีธนบัตรรุ่นนี้อยู่ที่บ้านนะ หลายหลายท่านมีแบงค์ร้อยแบบนี้อยู่ที่บ้านดูให้ดีครับพลิกหลังดูเถิดคุณอาจจะรับเงินทันที ฟังให้ดีนะพลิกหลังดูเถิด คุณอาจจะรับเงินสดทันทีนี่คือธนบัตร100บาทรัชกาลที่9โบกพระหัตถ์จุดสังเกตความแพง ดูตรงนี้ครับจุดที่1ฮะ หากคุณมี ธนบัตร100บาทแบบนี้ด้านหลังเป็นรูปแบบนี้ครับรูปพ่อหลวงรัชกาลที่9โบกพระหัตถ์พี่ลูกจันทร์หนูภัยบอกว่าเวลาครูสอนไม่ฟังครูครูพูดจนเสียงไม่มีแล้วใช่ครับวันนี้ตื่นสาย เลยยังไม่ได้กินน้ำอุ่นนะฮะมาดูครับนี่คือแบงค์100บาท ดูนะครับด้านหลังเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่9กับพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถสวัสดีขอบพระคุณพี่อ้อยคลองหลวงครับด้านหลังเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่9โบกพระหัตถ์แบบนี้ พี่ๆเชื่อไหม100บาทใบนี้แค่ใบเดียวนะฟังกันดีนะครับ พาเจ้าของมารับเงิน 57,000 เพียงแค่100บาท ใบเดียวพี่ก็บอกว่าธนบัตรแบบนี้มันวางอยู่ตั้งนานแล้ว มันวางอยู่ตั้งนานแล้วแล้วพี่กำลังจะหาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก แล้วไปลื้อพบเจอธนบัตร100บาทรุ่นนี้ครับ แล้วเลยนำมาขายฟังให้ดีนะเดินทางมาที่ร้านเมื่อวานนำแบงค์100บาทใบนี้มา คุณแบงค์รับซื้อหรือเปล่าเห็นแบบที่คุณแบงค์ประกาศรับซื้อเลย ผมบอกเลยครับหากคุณมีตามแบบที่ผมบอกผมยินดีกับพี่เขานะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ธนบัตรที่ทิ้งไว้กับอยู่ที่พี่เขาเนี่ย มันถูกวางโดยคนที่ไม่รู้คุณค่าถูกวางโดยทิ้งถูกทิ้งถูกลืมแล้วทำให้ธนบัตร เสื่อมมูลค่าธนบัตรเสื่อมมูลค่ายังไงเดี๋ยวผมหยิบให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับ ธนบัตรบ้านนี้เขามีธนบัตรแบบดีๆนะเขามีธนบัตรแบบดีแต่ เขาเก็บรักษาไม่เป็น พี่เขาเก็บรักษาไม่เป็นใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ มีของเก่าไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขายสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดท่านใดครับมีพระเครื่องมีพระบูชาไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชร วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านย้ำร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านเรามาดูนี่ครับนี่คือธนบัตร100บาทครับ ที่ระลึก60 ปีบรมราชาภิเษก เป็นธนบัตร100 บาทที่มีอยู่เยอะมากๆหลายหลายท่านหลายหลายบ้านมีแบงค์ร้อยอยู่ครับหยิบขึ้นมาดูครับใครอยากดูธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ ไลค์รัวๆไลค์รัวๆแล้วกดแชร์ไปหน้าเฟซของตัวเอง ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ระบบมันขึ้นด้วยขอบ ดูฮะนี่คือแบงค์100 บาทครับ เปรียบเทียบด้านหน้าและด้านหลังสังเกตดูกันให้ดี สังเกตดูกันให้ดีครับ เทียบกันทุกจุดแล้วค่อยๆดูฮะ เทียบ <coughs> กันทุกจุดแล้วค่อยๆดู นี่อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนะแป๊บนะขอตอบคนนี้ก่อน ขอตอบคนนี้แป๊บได้ไหม คุณอะไรเนี่ย คุณผุษดี อะไรเนี่ยอะไรนามสกุลอะไรกันการเนี่ยคุณดุษฎีคุณผุษดีคุณฟังให้ดีครับเคยแอดไลน์ไปไม่เห็นตอบเลยสักครั้งแสดงว่าของคุณยังไม่มีราคา แสดงว่าของคุณผุษดียังไม่มีราคาครับอ่ะขอตอบแค่นี้แล้วครับ100 บาท พาเจ้าของมารับเงิน57,000ขอบพระคุณทุกคนที่แชร์ครับใครแชร์แล้วขอให้เฮงๆรวยๆใครไลค์ให้น้องขอให้เฮงๆรวยๆครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมฮะ ความแตกต่างระหว่างธนบัตร2ใบนี้ครับใครเห็นอะไรไหมครับ เราดูแค่ด้านหลัง อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆไปครับเมื่อเราดูแค่ด้านหลังเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างธนบัตร2ใบนี้ บางท่านครับธนบัตรอยู่ในกรอบเห็นแต่ด้านหลัง ผมเลยมาแนะนำจุดดูให้ดีครับ มีราคาหรือไม่มีราคาน่าจะตอบกลับนะคะอ่ะคุณเดี๋ยวตอบคุณอะไรเนี่ยมะลิ ขอตอบคุณมะลิแป๊บหนึ่ง คุณมะลิบอกว่า มีราคาหรือไม่มีราคาน่าจะตอบกลับนะคะกราบขออภัยพี่มะลิครับพี่มะลิไลน์ผมเข้าวันหนึ่ง50,000พี่มะลิฟังกันดีนะ ไลน์ผมเข้าวันละ50,000ข้อความผมตอบกลับทั้ง50,000ข้อความไม่ไหวฮะ ตอบกลับทั้ง50,000ข้อความไม่ไหวตอบกลับแค่คนละ2ทีผมต้องทำงานถึง100,000ครั้ง เวลาวันหนึ่งมี24ชั่วโมงแอดมินมี4คน100,000ครั้งต้องอ่านวันละ 25,000 ข้อความต่อวันต่อคนผมถามพี่หน่อยพี่นี่คนนะนี่มนุษย์เด้อ มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เอาเป็นว่าใครรับในกฎกติกาข้อนี้ได้ อยากจะส่งรูปมาประเมินราคาค่อยส่งมา ของคนที่อยากขายนี่เยอะมากพี่ไปดูในไลน์ผมนาทีหนึ่งตอนนี้เกิน40ข้อความเกิน40ท่าน นาทีหนึ่งเกิน40ท่านจะตอบยังไงได้เอาเป็นว่าเห็นใจน้องเถิดขอบพระคุณครับมาเรามาดูนี่ครับนี่คือแบงค์100บาทครับ นี่คือแบงค์100บาทดูที่ด้านหลังครับเพื่อนๆพี่ดูนะธนบัตรใบนี้ครับมีเลข4ตัวอยู่ที่ด้านหลัง เห็นไหม มีเลข4ตัวอยู่ที่ด้านหลังนี่เห็นไหม0985แล้วเรามาดูด้านหน้าครับทำไมเลขเนี่ยมันมี4ตัวแล้วด้านหน้ามันจะไม่เหมือนกันเหรอคุณแบงค์อ่ะดูให้ดีครับ ด้านหน้าจะมีลักษณะความแพงทุกคนดูให้ดีนะครับ ใช้ AI สิของพวกนี้ต้องใช้สายตาดูครับ AI ใช้ไม่ได้ AI ใช้กับของพวกนี้ไม่ได้ของพวกนี้ต้องใช้ตาดูต้องใช้จิตใจนะครับ ดูให้ดีฮะ เห็นไหมครับ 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 เห็นหรือยังหากคุณพบเจอธนบัตร100บาทแล้วมีลักษณะแบบนี้ คุณสามารถนำมาขายได้ ฟังกันดีนะครับคุณสามารถนำมาขายได้นี่คือธนบัตร100บาทรัชกาลที่9 60 ปีบรมราชาภิเษกโบกพระหัตถ์ โบกพระหัตถ์แล้วธนบัตรใบนี้เป็นธนบัตรแบบตัวอย่าง ฟังกันดีนะครับธนบัตรใบนี้เป็นธนบัตรแบบตัวอย่างซึ่งหายาก แต่ไม่ใช่ว่าจะพบเจอไม่ได้ฟังกันดีนะครับจุดสังเกตด้านหลังจะมีตัวเลข4ตัวอยู่ที่ด้านหลังเห็นไหมครับจะมีตัวเลข4ตัวที่ด้านหลังพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับ ดูให้ดีฮะจะมีคำว่าตัวอย่างเห็นไหมครับแล้วเลข0000เห็นไหม พี่เขาได้พบเจอธนบัตรใบนี้ก่อนใบแรกแล้วพาพี่เขาไปพบเจอธนบัตรพวกนี้ครับดูนะครับดูให้ดีนะก่อนที่ทุกคนจะหยิบไปใช้นะครับ เห็นไหมเลข4ตัวที่ผมแนะนำเห็นไหม เลข4ตัวมีทั้งราคา 1,000 บาท500 บาท100 บาท แล้วก็50 บาทเห็นไหม นี่คือธนบัตรที่ผมบอกและเพื่อนๆพี่ดูนี่ ธนบัตรชุดนี้ มันถูกเก็บรักษาไม่ดีเห็นไหมธนบัตรมีรอยพับ ธนบัตรมีรอยพับพี่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นแบงค์จริงหรอกเห็นมีเขียนคำว่าตัวอย่างพี่เลยคิดว่าเป็นแบงค์ปลอม พี่เลยคิดว่าเป็นแบงค์ปลอมฟังให้ดีนะครับเห็นไหมเก็บไม่ดีพับยุยี่หมดเลย ดูนะครับหากคุณมีธนบัตร ทุกชนิดราคาแล้วมีตัวเลข4ตัวด้านหลังแล้วดูที่ตรงด้านหน้าครับ หากของคุณเป็นเลขตามนี้0ก0 0แบบนี้ ผมรับซื้อนะครับใบหนึ่งขั้นต่ำ 3,000 บาทถึงใบละ 5,000 บาท พี่เขามีแบงค์ตัวอย่างมา4ใบกับนี่ครับพระเครื่อง1องค์นะ กับพระเครื่อง1องค์ครับนี่คือเหรียญ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ พระทองคำแบบนี้ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองให้ราคาดีมากกว่าโรงรับจำนำแน่นอน มีพระเครื่องแบบนี้แล้วอยากจะขายอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสด หยิบพระเครื่องของท่านครับเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชร วัตถุโบราณรับเช่าพระเครื่องตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน หากใครมีพระเครื่องแบบนี้แล้วอยากจะขายติดต่อผมมาครับอย่าลืมนะธนบัตร100 บาท แบบนี้ นำโชคเจ้าของมารับเงิน 57,000 เพียงแค่เขาดูแค่เลข4ตัวแล้วพลิกกลับมาดูที่ด้านหน้า มีคำว่าตัวอย่างแบบนี้รับเงินทันทีขอบพระคุณครับเป็นไงครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋ากับธนบัตรที่มีคำว่าตัวอย่างและอย่างที่บอกไปครับเพียงแค่ทุกคน ฝึกสังเกตตามแบบที่ผมบอกหากคุณสังเกตตามแบบที่ผมบอกสักวันคุณอาจจะรับเงินเยอะๆก็ได้ครับอย่างแบงค์20ขายได้ใบละพันแบงค์100ขายได้ใบละ 3-4 พันใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าหรือว่าของเก่าทุกชนิดมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอส่งรูปของท่านมาประเมินราคาได้เลยครับถ้าเกิดท่านใดนะครับมีของเก่าอยู่ตามต่างจังหวัดอยากจะขายทำไงคุณแบงค์ส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทั้ง 1,800 ท่านไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ